เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
13:04 น.ชินวรยอมรับโควิดกระทบกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญงดประชุม1สัปดาห์แต่ยังมั่นใจพิจารณาวาระ3ทันสมัยประชุมนี้ 13:16 น.การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตลอดช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.11 จุดแต่ 1,509.76 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 72,907.66 ล้านบาท 13:25 น.รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะสั่งสืบสวนขบวนการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายหลังมีบางคนติดโควิด -19 13:37 น.สิระยืนยันไม่เคยแทรกแซงตำรวจคู่กรณีนิพนธ์มาขอให้ช่วยตรวจสอบหวั่นไม่ได้รับความเป็นธรรมเตรียมเชิญมาชี้แจงในกรรมาธิการล่าสุด 13:49 น.กกร.จี้รัฐใช้เงิน 200,000 ล้านบาทพยุงเศรษฐกิจต้องแก้ให้ตรงจุดชงเพิ่มคนละครึ่งเป็น 5,000 บาทกระตุ้นการใช้จ่าย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup